น้องเล็กสายลุยบินตรงจากออสเตรีย KTM สามเก้าศูนย์ Adventure แพะภูเขาจากแดนพลตะ ผู้พิชิตเทือกเขาหิมาลัย Royal Enfield Himalayan สี่ร้อย อดีตตัวแข่ง Trial พิชิตกว่า ห้าสิบ รางวัล Royal Enfield Bullet Trial ห้าร้อย เราจะพาทั้ง สาม คันนี้ไปเที่ยวสถานที่ลับในลพบุรี หนึ่ง ปีเที่ยวได้แค่ สอง เดือน สาม รุ่น สาม สไตล์จะไปด้วยกันได้ไหม ไปชมกัน สวัสดีครับ ผมนิกครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน SIRICHAI MOTORSALES เช่นเคย จะเห็นว่าด้านหลังผมวันนี้มีมาต้องบอกว่ามารีวิวในเชิงท่องเที่ยวแล้วกันถึง สาม รุ่นนะครับ เริ่มกันที่ KTM สามเก้าศูนย์ Adventure นะครับ ตัวนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ ใครที่อยู่ในวงการมอเตอร์ไซค์จะรู้ดีว่า KTM เขาเด่นเรื่องไหนนะครับ ส่วนคันที่สอง Royal Enfield Himalayan นะครับ ฉายาแพะภูเขาแห่งแดนพลตะ ตัวนี้ชื่อ Himalayan เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ได้มาพอโชคช่วยหรือว่าตั้งกันมั่วๆนะ มันเป็นการขับขี่และการเอาขึ้นไป test บนเทือกเขาหิมาลัยจริงๆ อีกคันหนึ่งดูลุงๆหน่อย คันนี้ Royal Enfield Bullet Trial ห้าร้อย นะครับ รูปทรงหน้าตาแบบนี้ เครื่องยนต์แบบนี้นะครับ ต้องบอกว่านี่แหละคือดีกรีแชมป์ International Six Day ในรายการแข่ง Trial มาก่อนนะครับ ทั้ง สาม คันนี้มี ดี เอ็น เอ ของความเป็นออฟโรด เราจะเอาทั้ง สาม คันนี้ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วต้องบอกว่าสถานที่ที่เราจะไปวันนี้นะครับ เป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวลับในจังหวัดลพบุรี ใน หนึ่ง ปีเนี่ยสามารถเที่ยวได้แค่ประมาณ สาม เดือนแค่นั้น จะเป็นที่ไหนรอดูกันเลย ร้าน SIRICHAI MOTORSALES ลพบุรี ศูนย์รวมบิ๊กไบค์หลากหลายยี่ห้อ Yamaha Triumph KTM Ducati Royal Enfield Husqvarna Scomadi Bajaj และสี่ล้อสายลุย Subaru เรามีรถให้ทดลองขี่ก่อนตัดสินใจกว่า สามสิบ รุ่น มีร้านค้าของแต่งและเครื่องแต่งกายไว้บริการ บริการหลังการขายที่ได้รับมาตรฐานจากแบรนด์ต่างๆที่เราจัดจำหน่าย พกกระตังมากับความต้องการที่เหลือให้เป็นงานของเรา ก่อนที่เราจะออกไปผมขออนุญาตพูดถึงสเปคข้อมูลตัวรถคร่าวๆให้พี่ๆที่ยังไม่รู้จักกับทั้ง สาม คันนี้ทราบก่อนแล้วกันนะครับป่ะเดี๋ยวผมขึ้น info ให้ เรามาเริ่มกันที่ KTM สามเก้าศูนย์ Adventure ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ลูกเดียวกับเจ้า สามเก้าศูนย์ Duke เครื่องยนต์ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ซีซี Royal Enfield Himalayan เครื่องยนต์อยู่ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด ซีซี Bullet Trial ห้าร้อย นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ลูกเดียวกันกับ Royal Enfield ตระกูล Classic แล้วก็ Bullet ห้าร้อย ทั้ง สาม คันนี้เป็นเครื่องยนต์สูบเดียวทั้ง สาม คันเลย ส่วนเรื่องของพละกำลังนะครับ สามเก้าศูนย์ Adventure นะครับจะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า แรงม้าที่ เก้าพัน รอบ Himalayan ยี่สิบสี่ แรงม้า หกพันห้าร้อย รอบ Bullet Trial อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แรงม้าที่ ห้าพั พันสองร้อยห้าสิบ รอบ ส่วนในเรื่องของแรงบิดนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าสำคัญมาก ๆสำหรับรถตระกูลรถออฟโรด สามเก้าศูนย์ Adventure อยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบ Himalayan อยู่ที่ สามสิบสอง นิวตันเมตร สี่พันห้าร้อย รอบ Bullet Trial ห้าร้อย นะครับ สี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร สี่พัน รอบ น้ำหนัก สามเก้าศูนย์ Adventure อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กิโลกรัม Himalayan อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม แล้วก็ Bullet Trial ห้าร้อย เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม ส่วนความสูงของเบาะ KTM สามเก้าศูนย์ Adventure อยู่ที่ แปดสิบห้า เซนติเมตร Himalayan กับ Bullet Trial เนี่ยความสูงเบาะเท่ากันนะครับก็คือ แปดสิบ เซนติเมตรเท่านั้น ไม่ว่าคันใดคันหนึ่งไปได้อีก สอง คันที่เหลือจะต้องตามไปได้แน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้น แล้ววันนี้เรามี สองไรเดอร์จะมาขี่ไปกับผมด้วยนะครับ พี่ตูมตามนะครับ หัวหน้าทีมฝ่ายขาย แล้วก็ท่านที่ สอง พี่ทอมนะครับ เซลล์สายลุยประจำร้าน SIRICHAI MOTORSALES ของเรา เรียบร้อยรออยู่ข้างหน้าแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเลยดีกว่าไปหลังจากที่ออกเดินทางมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ผมเลือกเจ้า สามเก้าศูนย์ Adventure ก่อน ขอชมก่อนเลยนะครับ สิ่งที่ต้องชมคือเรื่องของเครื่องยนต์และโหมดการขับขี่นะครับ ตัวนี้ต่างจาก สามเก้าศูนย์ อย่างที่บอกไว้คือมี traction control มี cornering เอ บี เอส นะครับ ระบบมันเป็น รถทัวริงดีๆ นี่เองนะครับ เดินทางทางดำเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย ผมชอบเรื่องเครื่องยนต์มันมากนะครับสำหรับคนที่เดินทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเร่งแซง หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยสบายนะครับสำหรับ สามเก้าศูนย์ Adventure เหลือกินแน่นอน แต่เรื่องที่ต้องติ ตรงนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบหรือไม่ชอบเหมือนผมหรือเปล่านะ เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ ตรงนี้ ก็คือก็คือในส่วนของแฮนด์นะครับแฮนด์ค่อนข้างต่ำตอนนั่งขี่ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ถ้ายืนขี่น่าจะรู้เรื่องเลยนะครับ ชิวหน้าสั้นไป ผมอยากได้ชิวสูงๆกว่านี้ อันนี้ลมพุ่งใส่หมวกผมเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของล้อตัวนี้ยังให้ล้อแม็กมา ถ้าเป็นล้อซี่ลวดมาจะพกคำว่า Adventure Touring ได้อย่าง เต็มปากเต็มคำแน่นอนนะครับ แล้วตรงนี้พี่ตามพาไปไหนเนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่เราจะมานะครับ เป็นนอกเส้นทางนะ พี่ตามน่าจะอยากเก็บภาพสวยๆหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปถามแกดู
เราไอ้นี่ก็ได้ เรายืนคุยกัน พี่ทอม เรายืนคุยกันหน่อย
ตอนนี้เรามาแวะกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดประสาทนิมิตรชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวป้านึกต้องบอกว่าร้านนี้ขึ้นชื่อ
เช้า มานึก ใช่ แบบหั่นเนื้อหั่นเนื้อ
คือคือป้าแกพิการทางสายตานะครับแต่ว่ายังก็ยัง
ใช่ ใช่ครับ
ทำก๋วยเตี๋ยวได้อยู่นะครับ
ใช่ แล้วมาอุดหนุนป้าก็ได้
เดี๋ยวทีมงานเราขอลุยก่อน ครับ
อันนี้ครับ พิการสายแก
นึกก่อน
ครับ
ครับไป
ไปกันต่อครับ
หลังจากกินข้าวเสร็จกันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะสลับรถกับพี่ทอม ให้พี่ทอมขับสามเก้าศูนย์ไปเดี๋ยวผมจะขับฮิมาลายันส่วนใครที่อยากดู full review Trial อย่าลืมนะครับผมขึ้นให้ข้างบน เดี๋ยวรอบนี้ ผมจะเดินทางโดยใช้เจ้าฮิมาลายันสี่ร้อย แม่ คันนี้ทำท่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับเสียงก็จะประมาณนี้ตุ๊บๆหน่อย ให้ตามนำไป เดี๋ยวลอง กระชับดีเหมือนกันเดี๋ยวลองกระแทกคันเร่งหน่อย ได้อยู่นะทำเป็นเล่นไปอย่ามองว่ามันเป็นรถคลาสสิกไฟกลมแล้วมันจะไม่เฟี้ยวนะครับ เออความรู้สึกก็ไม่หนีกับ KTM มากเท่าไหร่เลยนะ ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแช่ยาวๆขี่ในรูปแบบของ touring ทางไกลๆแล้วกันเดี๋ยวลอง top speed กัน ไป ไม่สั่นนะครับ ใครจะติดภาพ Royal Enfield สั่นๆคันนี้ไม่สั่นนะมันเป็นเหมือนสูบเดียวเทคโนโลยีใหม่นะครับไม่เหมือนสูบเดียวเครื่องคลาสสิกนะ โอเคหนึ่งร้อยสามสิบประมาณนั้นตันละ นะครับใครขี่เดินทางด้วยความเร็วหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบเนี่ยแล้วเร่งแซงสักหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบผมว่ากำลังดี คันนี้เอาอยู่ เยี่ยม ใกล้จะถึงแล้วนะครับขี่มาฮิมาลายันผมแอบปลื้มตรงส่วนที่ว่ามันขี่ง่าย ตัวรถเนี่ยหนีบกระชับดีมากเลยนะครับถังน้ำมันทำเข้ามากับรูปขาผมมาก แล้วก็อีกอย่างคือเรื่องของแฮนด์นะครับการวางแขนเนี่ย สำหรับผมนะส่วนตัวผมผมว่าพอดี แต่เรื่องความแรงเรื่องของเครื่องยนต์อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าใครเอาไปใช้ในรูปแบบไหนนะครับ น่าจะซอยนี้ละมั้งทางเข้า อืมใครเอารถยนต์มาระวังติดนะครับปึ๊บ โอ้โหทุ่งหญ้าสวรรณานะครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่ผมยังไม่ได้พูดก่อนหน้านี้ก็คือรถทั้งสามคันที่เรามาทดลองขี่วันนี้เป็นรถที่ผลิตและประกอบจากประเทศอินเดียทั้งสิ้นเลยและหลายคนอาจมองว่ารถที่มาจากอินเดียเนี่ยเป็นรถที่คุณภาพไม่ได้ตามมาตรฐานหรือเปล่ารถที่ถูกลดต้นทุนหรือเปล่านะครับผมอยากให้ลบภาพจำแบบนี้ออกไปให้หมดเลยนะครับกับประเทศอินเดีย ให้เรามองยอดขาย Royal Enfield Bajaj KTM Husqvarna ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผลิตจากประเทศอินเดียจะมียอดขายสูงถึง หนึ่งจุดสอง ล้านคัน และถ้ารวมแบรนด์อื่นๆที่ผลิตและส่งออกจากประเทศอินเดียจะสูงถึง สิบสาม ล้านคัน และถ้าหากเราคิดเป็นสัดส่วนของยอดขายทั้งหมดทั่วโลก รถที่ผลิตจากประเทศอินเดียจะสูงถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ดังนั้นถ้าคุณคิดว่าการที่รถถูกผลิตและประกอบที่อินเดียเป็นข้อเสียผมอยากให้คุณคิดใหม่ เพราะตัวเลขการขายมันได้พิสูจน์แล้วว่าทั่วโลกเขายอมรับรถที่มาจากประเทศอินเดีย โอเคถึงที่เรียบร้อยนะครับพี่ตามเป็นไงสวยงามสมคำล่ำลือไหมฮะ
ครับ สวยนะ ทางค่อนข้างมีอะไรให้ลุยหน่อยๆเออเป็นเป็นที่ที่แปลกดี แต่เชื่อว่าถ้าน้ำขึ้นมาเราก็จะไม่ได้ขี่ตรงนี้ คือคือวันนี้โจทย์ของเราคือรถลุยเชิงท่องเที่ยวเนาะเราไม่ได้เราไม่ได้ลุยเชิง
ครับ
performance เนาะเราเชิญกันมาเชิญแบบ
เขาเราไม่ได้โดดอะไรขนาดนั้น
ท่องเที่ยวอ่ะคือทางขนาดเนี้ย ผมว่าเรากำลังสามคันเนี้ยตอบโจทย์เนาะที่เราสลับกันขี่มาแต่ละคันมีจุดดีจุดด้อยที่ต่างกันออกไป
ครับ ครับ
คือมันมันกำลังตอบโจทย์กับการใช้งานเชิงท่องเที่ยวที่ไม่ได้ต้องการ performance สูงมากอะไรประมาณเนี้ย
ครับ หลังจากที่ได้ทดลองขี่ระยะทางทั้งลุยทั้งทางดำทั้งทางฝุ่นที่เราขี่กันมาเนี่ยผมว่าน่าจะมีตกตกหกสิบโลเนาะวันนี้
ประมาณ
ประมาณหกสิบ หกสิบโลจากร้านเรามานะครับผมถามพี่ทอม พี่ทอมในฐานะที่เป็นคนใช้รถวิบากอยู่แล้ว เป็นคนที่เป็นสาย Enduro อยู่แล้ว พี่ทอมชอบคันไหนที่สุดอย่างนี้ดีกว่า สามคันนี้เพราะเราสลับกันขับมาหมดเลย
ผมชอบ สามเก้าศูนย์ Adventure ของ KTM ตอบโจทย์เลย
อ่าแน่แหละ
ครับผม ความแรง ความช่วงล่างดี
อ่า
นะครับ ทางแบบ cross country เนี่ยเหลือๆ
ครับ
ผมให้ที่หนึ่งเลยครับสามเก้าศูนย์
นะเหลือใช้นะ
ไม่
เหลือใช้เลย
ไม่มีเหตุผลอื่นใด ความชอบล้วนๆ ตอบโจทย์
ตอบโจทย์เลยครับผม
ตอบโจทย์เดี๋ยวผมขอคำถามเดียวกันกับพี่ตุมตามมั่ง
ใช่ ส่วนตัวเลยพอได้ลองขี่นะ รู้สึกชอบ Bullet Trials เพราะว่า location อ่า
อืม
location แบบเนี้ย Bullet Trials เนี่ย
อืม
ทำได้ค่อนข้างแบบ พอขี่แล้วอาจจะ inner ร่วมกับ
ครับ
กับกับ location แล้ว
ด้วยสไตล์ของรถ
และแล้วเลยรู้สึกว่ารถในความเป็น Trial ใน location แบบนี้ การท่องเที่ยวแบบเนี้ย Bullet Trials ค่อนข้างตอบโจทย์ในความรู้สึกส่วนตัว ก็ไล่เกาะกลุ่มนิกกับพี่ทอมได้ตลอดนะ
คือไอ้สองคันนี้ไปไหน ไอ้ไทเอลก็ไปได้
ใช่อ่าอาจจะแพ้เรื่องความสูงเนาะระยะ clearance ของรถกับ
ครับ
position ของการวางขา
ครับ
ตำแหน่งวางขานั่นเองพอเรายืนปุ๊บเนี่ย ตัวมันจะต้องไปข้างหน้าหน่อย มันจะไม่ได้เหมือน
อ่าอ่า ครับ
ที่ลองขี่ Adventure สามเก้าศูนย์ กับ Hima ตอนนั้นน่ะพอยืนแล้ว position การวางขามันจะอยู่ในระดับที่แบบมันสมควรที่จะลุย
แล้วถังมันหนีบพอดีด้วย
อ่า ใช่ใช่ต้องบอกว่าตรงนั้น
ผมอะต้องต้องบอกว่ามันเป็นมือใหม่สำหรับวงการรถวิบาก ส่วนตัวก็คือกลัวรถสไตล์นี้ด้วยแต่พอลองมาขี่เข้าจริงๆนะครับ
อืม อืม
ได้ขี่ทั้งสามคัน แล้วผมมาเป็นสาย performance แต่ต้องบอกว่าวันนี้ผมชอบฮิมาลายัน
อ่าก็ดี
<laughs> ใช่ไหม
สามสามสามเขาเรียกอะไรอ่ะ
เอาเอา
อีก choice หนึ่งพอดี
ครับ ด้วยความที่พอ skill ของผมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ชอบเพราะคนอื่นชอบคันอื่นหมดแล้วนะ
ไม่ ไม่ใช่
อ่า
คือ skill ผมมันมันยังน้อยต้องบอกอย่างนี้กับกับเส้นทางแบบเนี้ยรถที่มัน
อ่าอ่า
soft ๆเบาๆ แล้วพร้อมจะพาเราไปทุกทางอะผมมองว่าฮิมาลายันมันตอบโจทย์
อืมอืม
ทรงได้ผมสูงเนาะร้อยแปดสิบ
อืมอืม
รถฮิมาลายันสูงระดับหนึ่ง
อ๋อจะว่าคนอื่นเตี้ยประมาณนั้น
แล้วเครื่องยนต์
<laughs> แซวเล่นแซวเล่น
เครื่องยนต์ก็ไม่ได้กระโชกโฮกฮากอะไรขนาดนั้น
อ่า
คือไม่ได้บิดแล้วล้อหลังสไลด์จนเอาไม่อยู่อะไรเงี้ย
ก็ คือคือคือถึงบอกว่าย้อนกลับมาเลยว่าวันนี้จริงๆทริปเนี้ยที่เราชวนชวนกันมาเนี่ย เราชวนกันมาในเชิงท่องเที่ยวเนาะพี่ทอมเนาะ
ท่องเที่ยว
ครับ
เรา
ครับผม
เราไม่ได้เน้นว่าแบบคุยใครคือ number one ที่แบบรถโดดได้ลุยได้
อืม
คือมันมีหลายทางที่ผ่านมาที่เราพอโดดเล่นกันอะคือมันแทบไม่ต่างเลยนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอการท่องเที่ยวในในคลาสประมาณนี้
ครับ ครับ
ซี ซี ที่ไล่กัน
ครับ
weight ของรถที่ไล่กันความสูงพอๆกันเนี่ย
ครับ
มันไม่มีใครหนีใครออกอะ่ะมันอาจจะโอเคทางดำต้องยกให้กับ
location แบบนี้ ครับ
KTM อยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าแน่นอนเขาเป็นรถที่ถูกออกแบบมาเน้นในเรื่องของ performance
ครับ
อ่าออกแบบมาในเรื่องของ การขับขี่ที่ดีแต่ใน
คือมันเป็นรถเทคโนโลยีใหม่
ใช่เป็นรถเทคโนโลยีใหม่เออถูกต้อง แต่ว่าในอีกสองคันอ่ะเขาเน้นความเป็นคลาสสิกเป็นมีความเป็น
อ่า
modern เข้ามา เพราะฉะนั้นมันมีอย่างที่บอกจุดแข็งที่ต่างกัน มันมีไลฟ์สไตล์
คือถ้าคุณ ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในป่าสักครึ่งวันอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
คุณก็ไม่จำเป็นต้องเอารถที่มันวิบากขนาดนั้น
อ่าหรือเข้าป่าที่แบบโหดิบมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็อย่างนั้นนั้นด้วยรถคลาสสิกมันอาจก็อาจจะไม่เหมาะ
นะครับ อืม ครับ
ใช่ประมาณนี้
อืม รถแต่ละคันถูกออกแบบมาคนละจุดประสงค์แต่ถามว่าสามคันนี้ไปด้วยกันได้ไหมวันนี้เราทำให้ดูแล้ว
ทำให้ดูแล้ว
อ่าใช่
ไม่หนีกันเลย สถานที่ตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นสถานที่ลับ
ใช่
ปีหนึ่งเที่ยวได้สองเดือนมั้งถ้าจำไม่ผิด
ประมาณสองถึงสามเดือนมั้งที่ผมอ่านมานะใช่ไหมประมาณนั้น
ครับ อ่ามันเดี๋ยวน้ำมันขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นเขื่อนละเป็นพื้นที่เขื่อนทั้งหมดเลย
ใช่ จริงๆที่เรานั่งอยู่เนี่ยเคยน้ำ น้ำขึ้นถึงปิ่มทางรถไฟเลยนะ
มีรอยตะไคร่
ขึ้นสูง
ใช่ไหม
อยู่
อ่า
ครับ คือน้ำมันจะขึ้นอ่าเท่าเทียบประมาณสิบเมตรเลยเนี่ยถึงทางรถไฟ
เนาะน่าน่าจะประมาณนั้นได้
ครับ คือน้ำมันจะขึ้นสูงมากดังนั้นปีหนึ่ง
ก็ดีที่มีโอกาสได้มา
ใช่
ในช่วงเวลาประมาณนี้
แล้วก็เอารถแบบนี้มาด้วยโคตรเข้าเลย
ครับ
นะครับโคตรได้เลย
<laughs> จริง <laughs> ใช่ต้องใช้คำนั้น
วันนี้ ที่เรามาถ่ายทำเราไม่ได้มีแค่ทีมงานขี่มอเตอร์ไซค์เรามีทีมงานตากล้องวันนี้ใช้รถ Subaru Forester ขี่ขนอุปกรณ์ถ่ายทำมา
เราไปไหนเขาก็ไปได้นะตอนแรกคิดว่าไปไม่ได้นะ
อ่าอ่าใช่ ตอนแรกเห็นเป็นรถยนต์คันใหญ่ๆกลายเป็นว่ารถมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆวิบากเนี่ยไปได้เอาตามมาได้เฉยโอเคก็ถือว่าได้
ใช่ใช่ ใช่
test ทั้งสองรูปแบบ
อ่าเดี๋ยวขากลับจะลองขับซูบารุมั้ง <laughs> ทิ้งทิ้งทิ้ง
ผมผมนั่งด้วยด้วย นั่งนั่งไปด้วย โอเควันนี้สำหรับผมนิกนะครับแล้วก็พี่ตุ้มตามพี่เซลทอมนะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงตรงจุดนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะครับมีคลิปวิดีโอเดี๋ยวเราจะพยายามทำให้ถี่ขึ้นนะครับลงไปใน Channel นี้ฝากทุกคนด้วยนะครับ
นะครับ
สำหรับวันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ
เนาะไปกินข้าวกันดีกว่า
ไปกินข้าวเหมือนหิวอะ
หิว หิว
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป